ไม่มีขอบเขต
Phải thắc mắc
ล้างไป เลยลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
không có giới hạn tưởng
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่
thứ mà không liên quan với không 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 đi cùng với nhau luôn con mọi thứ
ไปด้วยกันเลย ลูกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีขอบเขตล้างไปเลยลูก
không có giới hạn tưởng
หรือเรียกว่าว่างล้างไปเลย
gọi là trống không rồi luôn.
เนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันอย่างเดียว ยุติช่วยกันจบช่วยกัน
Cứ tìm giác ngộ giúp nhau mà thôi, giúp nhau kết thúc giúp nhau.
ทุกสิ่งอย่างที่มันมี
Mọi thứ mà
กรรมต่อกันและกันมาของทุก
có nghiệp với nhau của mọi nhóm hội tầng cõi,
หมู่เหล่าชั้นภูมินะ ตั้งแต่พรหมโลกจนถึง อเวจีมหานรก
từ cõi phạm thiên cao nhất cho tới cõi địa ngục thấp nhất,
นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อ ไม่ให้มันเป็นอุปสรรคไม่ให้
mọi thứ mọi điều để làm
มันเป็นนิวรณ์
không để là chướng ngại, không để là
ขวาง การ ตรัสรู้ช่วย
cản trở cho sự giác ngộ giúp nhau.
ซึ่งกันและกันดังนั้นกรรมทั้งหลาย
Thế tất cả nghiệp
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
xin cho được là hối chỉ nghiệp cùng với nhau hoàn toàn
ร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ในสังสารวัฏนี้นะทุกสิ่งทุกอย่าง
trong cái luân hồi này, mọi thứ.
อโหสิ
A hố
อโหสิ
A hố
อโหสิ
A hố.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยก็
Không liên quan với không hay không không quay về ngoài
ต้องยิ่งกว่าไม่ ไม่ไม่ไปเลย นะพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้ง เองแหละ
bỏ bỏ chính bỏ.
นะ ถ้าไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอา เองนะไปด้วยกันสิ่งที่
Không lấy thì không lấy thì cái không lấy
ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา
thứ không liên quan đến lấy thì lấy.
จากไม่ตัวไม่เองลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน
Không không không.
อาลาสัตว์นี่นั่นโน่นลุกล้ำเข้าไปในที่อยู่ที่อาศัยของท่านแล้วมันท่านก็อยู่ของเขาไม่ได้ อยู่ต้องสละ ที่อยู่ที่อาศัยให้สิงสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อยู่ไปสิงสารสัตว์ได้อยู่ไป สละไป ออกไป มันเป็นกรรมเนี่ยแต่ละยุคสมัยนั้นเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ให้รู้ให้ตรัสรู้ว่ามันไม่มีใครได้อะไรจากอะไรแม้แต่ตัวเองไม่ได้อะไรจากตัวเอง มันเป็นรูปแบบของกรรมชั่วคราวแต่นั้นต่อไปนี้ใช้เนื้อหาตรัสรู้ตามท่านอย่างเดียว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันเลย อย่าไปใช้ความคิดความรู้สึกแบบสลับซับซ้อนเดี๋ยวมันจะออกจากแง่มุมไม่ได้
更小
จะใช้ความคิดความรู้สึกแบบตอกย้ำนี่นั่นโน่นเพราะมันจะทำให้ออกจากแง่มุมมันไม่ได้ จากเรื่องราวไม่ได้ เพราะทุกเรื่องราวมันผ่านที่เราอยู่ตลอดนั่นแหละแต่ถ้าเราตอกย้ำเอาไว้มันก็เหมือนกับมันไม่ผ่านก็อยู่กับเราตลอด ต่อไปให้ใช้เนื้อหาตรัสรู้อย่างเดียวเลยสรุป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอาสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องเลือกหรือต้องไม่เลือกอะไรมันเป็นเนื้อหาตรัสรู้ไปเลย อย่างที่รู้สึกนั่นแหละมันเลือกอะไรก็ไม่ได้ถูกแล้วล่ะมันจะเป็นเนื้อหาสัจธรรมอยู่แล้ว มันไม่ใช่การเลือกอะไรสักอย่างเดียว
这不是真实的
มันไม่ใช่เราเป็นผู้จะต้องเลือกอะไร
是我认他不是说我们
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันสลายตัวเองสลายความยึดเกาะในตัวของตัวเอง
这些瓦解
ก็พอไป ลิงฟังสัจธรรมเรื่อยๆกันแล้วกัน
不断的
พยายามนุหลีตามท่านดีๆ เป็นรูปแบบกรรม เรามันไม่ใช่มีแค่ภพชาติเท่านี้ที่ผ่านมามันนับภพชาติไม่ถ้วนแต่ทุกภพชาติมันก็ทิ้ง ผ่านทิ้งทุกภพทุกชาติ ถ้าเรารู้มันได้มันก็จะดึงเราขึ้นมาเสวยวิบากใหม่ บางอย่างก็รู้ไม่ถึงแล้ว <coughs> ผ่านมายาวนานจัด ผ่านนี้ผ่านนี้อยู่นั้นตลอดเวลา แต่ภพชาติปัจจุบันก็ผ่านนี้ผ่านนี้ ถ้าเราไปตอกย้ำมันก็เหมือนจะไม่ผ่านมันก็ไปยึดเอาไว้โยงเอาไว้ ต่อไปก็เนื้อหาตรัสรู้ไปเลย
后续他们
การที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นความทุกข์
那么就是
เลือกแล้วก็ทุกข์
选择
ก็ต้องอยู่กับมันต้องยึดมันต้องอยู่กับมันก็ทุกข์ในสิ่งที่เลือก
就是
ฉะนั้นมันไม่ใช่การเลือกอะไรเลยทุกอย่าง
所以对我
มันจะเป็นเนื้อหาตรัสรู้ไปเลย
这就是上
ตัวเองก็ไม่ต้องเลือกตัวเองสรรพสิ่งก็ไม่ต้องเลือก ทุกอย่างมันไม่ใช่การจะต้องเลือกอะไร
是
เมื่อมีตัวเลือกเข้าไปเมื่อไหร่มันก็มีเหตุของทุกข์เมื่อนั้นทันที แสดงว่าเราต้องมายึดอยู่กับมันยึดอยู่กับมันยึดอยู่กับมัน นั่นแหละทุกข์
这就是
เหตุทุกข์ทั้งทุกข์และเหตุทุกข์
这是
เนื้อหาตรัสรู้นี่มัน ไม่ใช่การเลือกอะไรเลย มันไม่ใช่การดำรงอยู่กับที่ด้วยมันไม่ใช่การอยู่เฉยๆด้วยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันสลายการคอยอยู่ในตัวมันเอง นั่นแหละมันจึงจะไม่เป็น ทุกข์เป็นเหตุ ตอนนั้นที่ผ่านมาของสังวัฏธาตุรวมทั้งหลายเนี่ยมันเป็นกระบวนการแห่งทุกข์ทั้งหมด ส่วนรูปแบบของกรรมมันก็เป็นทุกข์ปลีกย่อยออกมาออกไป แต่รูปแบบของการเป็นอยู่ของสังสารวัฏทั้งหลายมันเป็นรูปแบบแห่งทุกข์ตลอดเวลา
Của linh hồn nó theo như
ถึงจะ ไม่มีกรรมแบบ นั้นแบบนี้แต่การที่มันยึดตัวมันเองอยู่มันทรงตัวมันเองมันเลือกตัวมันเองมันเลือกตัวมันเองมันก็อยู่กับตัวมันเองมันเลือกสรรพสิ่งก็อยู่กับสรรพสิ่งนั่นแหละคือวัฏฏะแห่งทุกข์ ตัวยึดเกาะตัวยึดติด แต่เนื้อหาตรัสรู้มันไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็จะต้องเลือกหรือไม่เลือกอะไร สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองนี่มันสลายตัวตัวมันลงอยู่ในตัวมันเองออก คลายทิ้งคลายคลายทิ้งคลาย จริงๆไม่เป็นวังวนของทุกข์ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ แล้วเราจะไม่ต้องทุกข์ทรมานกันอีกกี่ภพกี่ชาติกี่กัลป์กี่ชาติ กี่ยุคกี่สมัย นี่มันเป็นยุคสมัยแห่งการจบช่วยสังสารวัฏ เพราะเราก็ผ่านทุกข์ผ่านประสบการณ์แห่งทุกข์มาเยอะแล้ว รู้มันเป็นยังไง เราจะจบ ช่วยสังสาร มันมาจากตัวเลือกตัวเดียว ตัวเลือกตัวเอง เลือกตัวเองเลือกการอยู่กับตัวเองแล้วก็เลือกการอยู่กับสรรพสิ่งการอยู่กับโลกกับสังคมการอยู่กับภพกับภูมิการอยู่กับ ที่อยู่ที่อาศัย มันทั้งนั้นเลยมันเป็นภาวะทุกข์เข้าไปผูกพันทั้งนั้นเลย อย่างนี้แหละที่มันทำให้ทั้งหมดพวกเราต้องทรมานกันมาตลอด ทรมานกันมาตลอดทรมานกันไปข้างหน้าตลอด ถ้าปลดล็อกตรงนี้ไม่ได้มันก็จะทรมานไปเรื่อยๆอีกร้อยการร้อยกับหมื่นการหมื่นกับแสนการแสนกับก็ยังเป็นกับทุกข์อยู่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่การที่เราจะต้องเลือกอะไรเลยแม้แต่เลือกตัวเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง อันนี้มันคลายทิ้งคลายเหมือนกับดอกบัวที่มันบานทิ้งบาน มันไม่บานเอาบานมันไม่บานส่งบานเอาไว้มันบานทิ้งตัวมันเอง อันนี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทิ้งตัวทิ้งเองคลายก็ทิ้งคลายเอง เป็นเนื้อหาตรัสรู้แห่งพุทธกรณี แล้วสิ่งนี้เราก็จะไปใช้ไขปริศนาให้กับสังสารวัฏ ไปปลดล็อกไปปลดทุกข์ให้กับสังสารวัฏ ซึ่งทุกข์ของสังสารวัฏมันมีลักษณะเดียวกัน ตัวเอาตัวเลือก ตั้งแต่เอาตัวเอง จนถึงเอาสรรพสิ่งมันตัวเดียวกันหมด นั้นเราต้องมาใช้รหัสในที่มันคลายทิ้งคลาย นุสติที่ไม่เอามันทั้งตัวนุสติ ขึ้นมาสรุปตรัสรู้เรื่อยๆขึ้นมาสรุปการตรัสรู้ให้กับตัวเองให้กับสังสารวัฏนี้ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถพ้นจากบ่วงทุกข์ไปได้ ทุกคนมาทั้งหมด ต่อให้มีอนาคตแห่งภพชาติข้างหน้าต่อไปมันก็หนีไม่พ้นกงแดง เพราะตัวเลือกเอา ตัวเอาตัวเลือกเอา ทุกอย่างมันจากไม่เอาไม่ก็ทั้งตัวไม่เอาเอง สรุปเนื้อหาตรัสรู้ดี เราจะได้ใช้ที่วาสนาที่มีอยู่ไปในการจบช่วยสังสารวัฏ เอาตัวเอง
不要
สะทุ
是不能
เท่านี้
对
แต่เนื้อหาตรัสรู้มันทิ้งแม้กระทั่งตัวทิ้งเอง
贯穿最后的这个事实的话，就是跟我们的不要
มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเราไม่เอา
不要那些跟要我不要无关的，
เป็นเนื้อหาตรัสรู้
全都是用这些东西。
มันก็สติขึ้นมาตัดช่วยกันเรื่อยๆ
我
ตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆของตัวเองต้อง อยู่ที่เราแล้วยกสติขึ้นมาตรัสรู้ช่วยกัน
看过了这个。